สวัสดีครับ แอดทวี ศรีมูล คลิปนี้แอดจะมาแนะนำนะครับ วิธีการจุดเตาของเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ ซุปเปอร์จิ๋วนะครับ เพราะว่าการทำงานแต่ละครั้งนะครับ ก็จะได้ประสบการณ์แล้วก็เนื้อหาข้อมูลต่างๆนะครับ อัปโหลดลงใน YouTube นะครับ เพื่อจะเผยแพร่ต่อสายตาสาธารณะและ FC ของแอดเองนะครับ การจุดเตานี่แตกต่างจากการจุดเตาเผาถ่านไร้ควันชนิดเตาใหญ่นะครับ ก็คือทำจากถัง 200 ลิตรนะครับ การจุดเตานะครับ เฮาก็ก่อไฟตามปกติเหมือนกับก่อไฟทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะมีความสะดวกสบายก็คือ ก่อนจุดเตา เฮาบ่มีเตานะครับ มาตั้งไว้นะครับ เฮาก็ทำงานได้สะดวกนะครับ เพราะว่าอากาศหรือว่าการทำงานหรือว่าการเผาไหม้นะครับ จะดีนะครับ ถ้าเฮาจุดเตาปกติแล้วนะครับ มันจะเริ่มการจุดเตาโดยที่ว่ามันมีเตาอยู่ แล้วก็จะเฮ็ดให้อับหรือว่าเฮ็ดให้บ่สะดวกนะครับ แต่ว่ามาจุดเตาซุปเปอร์จิ๋วนะครับ เฮาก็สามารถเปิดโล่งกว้างได้แบบนี้นะครับ การทำงานก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่สำหรับการจุดเตาใหญ่นะครับ หรือว่าเตาเผาถ่านไร้ควันที่ทำจากถัง 200 ลิตรที่แอดจุดมานะครับ จะจุดอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือจุดไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ การเผาไหม้จะดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าการจุดเตาซุปเปอร์จิ๋วนะครับ ก็คือจุดโหมไฟเข้าไปเลยนะครับ ความรวดเร็วนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่แอดบอกนะครับ จะแตกต่างกันที่เวลานะครับ เฮาก็แยกแยะในจุดประเด็นนี้ออกไปนะครับ เข้าเรื่องของการจุดเตาของเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ ซุปเปอร์จิ๋วนะครับ ก็คือ ก็อย่างที่แอดบอกนะครับ ก็คือตามภาพไปเลยนะครับ ว่าจุดแบบใดนะครับ การทำงานจะเป็นไปตามแบบนี้นะครับ ก็สามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับ หลังจากนะครับ คุมไฟได้แล้วนะครับ เฮาก็นำแผ่นถ่านนะครับ มาวางเลยนะครับ ครับ จะเห็นว่านะครับ ไฟลุกติดดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เฮาก็นำเตาซุปเปอร์จิ๋วนะครับ วางได้เลยนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นการจุดเตาที่ง่ายนะครับ ก็ขอให้ FC นะครับ ถ้าคิดจะสร้างเตาซุปเปอร์จิ๋วนะครับ ขั้นตอนการก่อไฟนะครับ ก็ขอให้เฮ็ดแบบนี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ